ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์ประชาชนศึกษาในหัวข้อเรื่องเอ่อความคิดเห็นแตกต่างหรือว่าเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องค่านิยมทางเพศในสังคมอดีตและปัจจุบันค่ะค่ะวันนี้เราก็เราก็ได้แขกรับเชิญมานะคะคือนะคะจากมหาวิทยาลัยค่ะ
สวัสดีครับ
อยากทราบว่าเพื่อนคิดว่ามันเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรคะ
แล้วก็สำหรับความคิดเห็นผมนะครับค่านิยมสมัยก่อนนะครับจะไม่ค่อยเปิดกว้างเรื่อง แอล จี บี ที เท่าไหร่ครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ แอล จี บี ที เริ่มเปิดกว้างขึ้นครับสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นแค่รักระหว่างหญิงกับชายเท่านั้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้ใครก็รักกันได้หมดครับอย่างเช่นชายรักชายหญิงรักหญิงอะไรประมาณนี้ครับต่อไปนะครับเป็นเกี่ยวกับเอ่อเรื่องการแต่งงานนะครับสมัยก่อนเนี่ยครับ ผู้ชายกับผู้หญิงอะสามารถแต่งงานได้อย่างเดียวเพศอื่นไม่สามารถแต่งงานด้วยกันได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะครับมี การเข้ามาของสมรสเท่าเทียมทำให้ แอล จี บี ที เนี่ยสามารถคบกันได้เปิดเผยแล้วก็แต่งงานได้ตามถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็เอ่อเรื่องบทบาททางเพศนะครับสมัยก่อนนะครับแบบผู้ชายก็ต้องไปทำงานทำนู่นทำนี่แบบแล้วก็ให้ผู้หญิงอยู่บ้านใช่ไหมครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ ผู้หญิงไม่จำเป็นต้องอยู่บ้านอย่างเดียวก็ได้ผู้หญิงสามารถเป็นหัวหน้าครอบครัวได้สามารถทำ ทำทุกอย่างได้ตามใจต้องการครับ ประมาณนี้ครับ
ค่ะแล้วคิดว่าค่านิยมทางเพศในอดีตและปัจจุบันแตกต่างกันยังไงคะ
ส่วนตัวของผมเองนะครับผม จากที่มีประสบการณ์ในการเล่นดนตรีมา ยี่สิบ ปี และก่อนที่จะเริ่มเล่นหลังโควิด ค่านิยมทางเพศของเมื่อก่อนเนี่ยปกปิด แล้วก็ไม่ค่อยยอมรับ คนที่ ที่ว่าสมัยนี้เรียกว่า แอล จี บี ที คิว ใช่ไหม จะไม่มีสิทธิ์มีปากมีเสียง ซึ่งไม่เสรีเลย แต่พอหลังจากที่ว่า มีการเปิดปั๊บแล้ว อะไรกว้างขึ้น กลายเป็น มีการเขาเรียกว่าอะไรนะ มีสิทธิเสรีภาพเทียบเท่ากับเพศชายเพศหญิง ในที่นี้ก็คือ แอล จี บี ที คิว หรือรวมอะไรนะ เพศสาวสองกระเทยเกย์อะไรเงี้ยรวมมัน แอล จี บี ที คิว หมด ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดี เพราะทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันอยู่แล้ว เป็นมนุษย์ก็ นั่นแหละถือว่าเปิดศักราชใหม่ สองพันยี่สิบห้า ทุกอย่างเท่าเทียมครับ
ค่ะอยากถามว่าค่านิยมทางเพศในอดีตกับปัจจุบันเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
โอ้แตกต่างกันเยอะเพราะสมัยก่อนเขาจะปิดกั้นไม่ให้ ไม่ให้ผู้หญิงเออไม่ให้ผู้ชายเป็นผู้หญิงแต่สมัยนี้เนี่ยเขาเขายอมรับยอมรับความจริงว่า เขาเขา ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเพศ ก็เลย อนุโลมไม่ได้เพราะว่า ทุกวันเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงตามตามสภาพนะคะ ก็เลยเขาก็ยอมรับกันทั่วโลก